พี่เชอเป็นคนไว้ใจคนง่ายแล้วรู้ยังเนี่ยถ้าหนูปาดคอพี่เชอขึ้นมาทำไงเนี่ย
ฉันก็ผัดคอเธอกลับไง
เฮ้ยเขามีตัวปาดคอว่ะ ออกไป
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง
วีเธอเห็นไหมว่าพี่เชอลอกเลียนแบบฉันเราจะมาตาแป๋วแหววเหมือนกันไม่ได้
ทำไมอยากตาแป๋วแหวว
ไม่ได้1 2 3เริ่มเกมจ้า อีกแล้วเหรอ ไปจ้า go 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 baby go เลิศจริงๆอะหนูอยากหาห้องที่มันเป็นแบบกล้องวงจรปิดอะแต่หนูหาห้องนั้นไม่เจอทุกคนรู้ไหมว่ากล้องวงจรปิดมันอยู่ไหนอะคือจริงๆแล้วอะเราจะชวนเพื่อนมาเยอะๆแหละแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่อยู่เพื่อนไม่ว่างอุ๊ย ถ้าหนูไปหนูจะโดนฆ่าปะ เฮ้ยพี่เชอ เฮ้ย
เห็นเหรอ
ทำไมคุณทำนานจังเลยอะคุณเป็นหรือเปล่าคุณแกล้งหรือเปล่า
ก็แย่แล้ว
คุณซ่อมไฟนานอะคุณหรือเปล่า
ไม่นาน
คุณหรือเปล่าเชอปางอาลีกุลหยอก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 เราต้องปั่นๆเลยพี่ อะไรเนี่ย เฮ้ย เธอ ฉันพบซากสัตว์ปีกฉันเจอนาแจมินฉันว่าน้องงี
น้องงีอะไรน้องงีกับฮู
เมื่อกี้พี่วีอยู่กับหนูอ่ะ
ตอนนั้นฉันอยู่กับน้องงีอยู่กับ CC ใช่ปะแล้วพี่ก็แบบเดินออกมาแล้วทีนี้แบบน้องงีเดินไปก่อนพวกพี่เว้ยแล้วพี่ก็เจอศพ
หนูเดินมาแล้วก็มาเจอฮูปเลย
หรือมิโอริ
หนูจำไม่ได้ว่าพี่วียืนอยู่นิ่งๆหรือพี่วีเดินไปไหน
ไม่เจอมิโอริเลยอ่ะ
พี่ยืนเฝ้าฮูปเลย
มิโอริต้องหา friend ให้อยู่ด้วยนะคะจะได้มีคนแบบว่าบอกมิโอริได้ว่ามิโอริอยู่ตรงนี้กับเขามิโอริหรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้เธอสงสัยใครน้องงี
น้องงีน้องงีน้องงี
ไม่ใช่น้องงี ไม่ใช่ No
ไม่ใช่น้องงีหนูภารกิจหมดแล้วต้องเดี๋ยวไปหาเพื่อนดีกว่าจะได้แบบมีหลักฐานพยานที่อยู่คือตอนเอ้าอ๋อมึง จะพูดคำหยาบเลยเมื่อกี้ก็สร้างเก่งเนาะอ๋อ ไฟไหม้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  ไฟไหม้เอ้ยพี่เชอเอ้ย เอ้ยไปไหนอีกวะเนี่ย
เอ้ยไปห้องไหน
พี่เชอไปด้วยไปไหนอะ
ไปมา
ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย อาริกุลดับไฟอยู่ปะเนี่ย
ดับไปเยอะ
เยี่ยม
ได้แล้ว
เราต้องไปหา
ทำไมเราไม่เจอคนอื่นเลย
จริงเราต้องเป็นหลักฐานพยานที่อยู่ด้วยกันแล้วล่ะพี่เชอร์ป่ะเราเป็นหลักฐานพยานที่อยู่เราเป็นคู่หูตาแป๋วป่ะเราไปไหนไปด้วยกันพี่เชอร์ทำภารกิจเสร็จหมดยังคะ
ยังค่ะกำลังจะไปต่อค่ะ
อ่ะงั้นก็ไปค่ะไปจ้าไปจ้าไปจ้าพี่เชอร์ไว้ใจคนง่ายเหมือนกันนะรู้ยัง
ฉันก็ชิวๆของฉันไป
พี่เชอร์เป็นคนไว้ใจคนง่ายนะรู้ยังเนี่ยถ้าหนูปาดคอพี่เชอร์ขึ้นมาทำไงเนี่ย
ฉันก็ผลัดคอเธอกลับเนี่ย
เฮ้ยเขามีตัวปาดคอว่ะไปหาศพกันเถอะถ้ามีคนตายอีกคนนึงแสดงว่า
แล้วก็ชนะแล้วปะหรือใครชนะ
ไม่ถ้ามีคนตายอีกคนนึงเราจะรู้ได้ว่าใครบ้างไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ไม่เจอเลย
เออไม่ไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ยเธอไปอยู่ไหนกันหมดน้ำใสแค่อยากรู้ว่า
ห้องรปภ
เนาะสงสัยใครอ่ะน้ำใสจะหมดมิโอริเพราะน้ำใสไม่เจอมิโอริ
มิโอริอ่ะกำลังทำธุรกิจอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าทำยังไง
จริงหรือเปล่ามิโอริ มิโอริ
แล้วนะ
ข้างหัวเยอะ
หรือเปล่าเพราะว่าน้ำใสไม่เจอมิโอริเลยแต่ว่าน้องฮูพี่ก็ไม่เจออ่ะใครอ่ะ
หนูอยู่ห้องครัวหนูอยู่ห้องครัว
เธอไปทำอะไรที่ห้องครัว ผลโหวตเท่ากันผลโหวตเท่ากันผลโหวตเท่ากันเฮ้ยเธอเป็นคนไม่ พี่จะรอดูว่าเธอจะมุดท่อไหมนางตัวดี เอ้า อ๋อฉันหลงทางง่ายก็อย่าไปไกลๆสิแม่ฉันหลงทางฉันหลงแมพ เราเจอกันบ่อยนะเนี่ย CC ทำอะไรอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋อเก่งมากเชอปางอาลีกุลพี่ว่าใครพี่เชอคุยกันก่อนโอ๊ย แรงมากแรงมาก เธอพี่เชอเหรอ
หนูก็เป็น
แรงมากเธอแล้วน้องตายเพราะใครเธอเหรอ
ใช่เดี๋ยวหนูไปละ
พี่มีแค่หนูทำไม
ขอบคุณมากพี่เชอเก่งมากเลย
แรงมาก
หนูก็เป็นหนูคนละทีมกับพี่เชอเหรอ
ใช่เธอเป็นคนกลางเหี่ยวก็เป็นคนกลางแบบว่าคนตรงกลางที่แบบไม่มีฝักไม่มีฝ่ายอะ
อ๋อ
แรงมากเชอปางอาลีกุล
ขอบคุณน้องวีมาก
เดี๋ยวนี้เขาเซียนนะ
ให้เกมเร็วมาก
เดี๋ยวนี้เขาเซียนนะ
ฉันไม่ได้ฆ่าใครเลยฉันมาฆ่าสองคนตอนท้ายอย่างเดียวเลย
แรงมากเดี๋ยวนี้เขาเซียนแล้วนะ
ต้องให้พี่เชอมาเล่น werewolf และ
เธอตายได้ไงอะวี
หนูโดนโหวตไง
อ๋อน้ำใสเธอฉันเห็นเธอเป็นสีแดงฉันก็นึกว่า
พวกเดียวกันใช่ไหมคือหนูเอาออกแล้วเพราะว่าคนมันน้อยไปแล้วมันแบบมันดูยากอะกันหนูก็เลยเอาออกแล้วตอนนั้นอะ
แต่ตะเกียก็คืออ้าวนึกว่าอ้าวโอ้โหก็เฉลยไปตั้งนานแล้ว
แรงมากจะมาเปลี่ยนโหมดเป็นไล่ล่าห่านกันเถอะอะ
โอ้โหเหนื่อย
ก็คือเป็ดจะมีหนึ่งตัวแล้วก็จะไม่มีโรไม่มีบทบาทแต่ว่าคือเป็ดอะต้องพยายามฆ่าห่านทุกตัวซึ่งห่านอะจะต้องทำภารกิจให้หมดก็คือเวลามันจะมีพี่ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะแต่ว่าถ้าห่านทำภารกิจอะมันจะลดลง1วินาทีเป็นผีก็ทำภารกิจได้ก็ต้องลองไปเลยสิคะพี่เชอฆ่าหนูได้ยังไงอะแย่มาก
ก็มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
แย่มากพี่เชอร์แก้แค้นหรือเปล่าไม่จริงทุกคนคือหนูอุตส่าห์แบบไว้ใจเราอุตส่าห์แบบให้ความเชื่อใจเราอุตส่าห์ให้ความเชื่อใจ
อะไร ก็เธอถามฉันเองว่าเชื่อใจชนง่ายฉันก็แบบเอ้ยก็เธอปาดคอฉันฉันก็ปาดคืน
แรงมากแต่พี่มั่นใจได้ไงว่าหนูไม่ใช่แล้วอะ
ฉันเบื่อแล้วฉันก็เลยปาดแต่ว่าไอ้คนอื่นที่ตายเนี่ยไม่ใช่ฉันนะ
น้องงีสินะเธอมันน่าสงสัยยังไงนะน้องงี
อะไรเหรอพี่ก็สงสัยหนูลูกตาถึงแม้หนูจะไม่เป็นน่ะ
ไม่เป็นไรนะวีก็เธอมันน่าสงสัยพี่ทำยังไงเรา
ไปห้องน้ำปวดไปขี้มา
เอาหรอไม่ขี้ไปเล่นไปอ่ะเฮ้ยเจน
ฮัลโหล
หนูเล่นในคอมเฮ้
นิส
เอ้ยสีเหลือง
ยสุดละตาลสุดละตาล
เริ่มเลยเปล่าเริ่มเลยเปล่า
น้องมายังอ่ะเอ้ยมาแล้วก็เอาเลยสิคะผม เอาเลยไล่ล่าอาหารงั้นเดี๋ยวหนูไปที่โรงอาหารก่อนละกันนะเอ๊ะต้องเข้าทางไหนนี่เข้าทางนี้ <gasps> ไม่นะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะคือหนูต้องทำอะไรอ่ะ
พิมใสมีความละมาพิมใส
เธอฉันกลัวมีคนกำลังเดินมาฉันแอบ
ไม่ตกใจตกใจ
แต่ดิฉันก็กลัวเธอเอ้ยเธอเป็นปะเนี่ยเธอเราอยู่ด้วยกันได้ไหมอะ
เฮ้ยตาเลย
วีตายแล้วชิ แอบไหนได้บ้างแอบไหนได้บ้างทุกคนถ้าหนูอยู่ตรงนี้หนูจะตายไหมอะไปแอบที่ไหนได้บ้างเนี่ยไปอยู่ที่ไหนฉันจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง เฮ้ยฉันคนต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอะโอเค ไปอยู่ไหนดีวะเนี่ยไปอยู่ไหนดีวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยตกใจหมดเลยเธอเป็นคนดีใช่ไหมโอเคโอเคไปด้วยกัน
ตกใจอีกแล้วอุ้ย
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ใช่เลยเฮ้ยมันต้องซ่อนที่ที่มันแบบ
ออกไป
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ฉันนึกว่าฉันรอดฉันนึกว่าฉันรอดแต่ฉันกลายเป็นวิญญาณลอยออกมา
เจ็บคอ
หนูว่าทุกคนต้องฟังนะว่าต่อไปเนี้ยถ้าใครเป็นฝ่ายเป็ดอะฆ่าพี่เชอร์คนแรก
ไปอ่ะ
โอ้ทุกคนคะหนูได้แล้ว
ฉันทำตามหน้าที่
เฮ้ย
เขาจะเก่งเกินไปแล้วนะ
น้องเอิร์ธกลับมาแล้ว
เย้
โอ้ โอ้โห เมื่อกี้คือไม่ได้เลยแบบอ๋อเจ็บคอ คนที่มาใหม่คือน้องเอิร์ธนะคะทุกคน
ฉันไม่อยากเป็นแล้วฉันเหนื่อยฉันเกียจวิ่ง
เจ็บคอมากให้ตายสิเอิร์ธชื่อคาวาอี้ค่ะทุกคนเอิร์ธชื่อคาวาอี้เธออย่านะเธออย่านะเธออย่านะอย่าไม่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  เข้าไปห้องพัก อะไร ทำอะไรอะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ มันจะไปห้องนี้ได้ยังไงอะห้องสีม่วงตรงนั้นอะเดี๋ยวนะหนูจะไปห้องสีม่วงได้ยังไงหนูต้องเดินขึ้นก่อนแล้วค่อยเดินลง เฮ้ยมีโอลีน่ากลัวมากทุกคนอะไรวะเนี่ย คุณเป็นคนดีใช่ไหมบอกก่อน ไม่นะไม่นะไม่นะกลัวนะพี่เชิญหนูกลัวพี่เชิญนะ
เธอเป็นคนดีหรือเปล่า
อะไรนะ น้องอีเธอเป็นเธอ จะมาล้างจานอีกแล้วเหรอ ฮะใครตายอ่ะโอ๊ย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 
พริกเป็นสีดำพริกเป็นพริกอยู่แล้วซ้ายทุกคนทุกคนนี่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 
อะไรนะ
นี่นี่
อะไรนะ น้องพูดว่าอะไรนะ พี่เชิญหนูอยากแอบอยู่ตรงเนี้ยหนูกลัว
ฉันยังทำภารกิจไม่เสร็จอ่ะ
เหมือนหนูเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ไกลมากเลยห้องเครื่องยนต์อ่ะไปน้ำใสอุ้ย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 ตกใจ น้ำลายไหลตกใจ โอ้ยทำด้วยทำด้วยทำด้วยกันทำด้วยกันทำด้วยกัน
พริกเป็นพริกเป็นพริกเป็น
อ้า อยู่ไหนพริกสีอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่พริกพริกพริกสีดำนี่ไง
อ้าวฉันจะพูดคำหยาบอีกแล้ว
ไหน เออ
เธอพลิกน่ากลัว เราต้องแอบ โอ๊ย
เย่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 
ฉันเดินเฉียดเฉียดตาย
ตื่นเต้นอ่ะทุกคนหนูตื่นเต้น โอ๊ยฉันเจ็บคอทุกคนฉันกรี๊ดหนักมากเลยเฮ้ยฉันว่าอันนี้สนุก
กลับไปโหมดธรรมดา
เธออันนี้สนุกนะเธอไม่สนุกกันเหรอฉันสนุกมากเลยอะ
สนุกแต่ก็ต้อง
มันไม่เหนื่อยเหรอเธอ
อ่ะงั้นกลับไปโหมดธรรมดา